พวกที่มาบวช ท่องคำขออุปสมบทให้มันได้ <coughs> ถ้าท่องบ่ได้เพิ่นบ่ให้บวช อุปัชฌาย์บ่ให้ เพิ่นว่าเฮาบ่ตั้งใจนะ ผู้ที่เดินทางมานั่น ก็ฟ้าวมา ซ้ำอยู่นี่มันมีหมู่แล้วสอง <laughs> อย่าลังเล เลือกดีๆ เลือกอาจารย์ เบิ่งดูมันสิส่ำใด ถ้าเลือกอาจารย์แล้วนะ เลือกอาจารย์ เลือกให้มันคักๆ เด้อ มาแล้วอย่ามาติอาจารย์เด้ เจ้าของเป็นผู้เลือกเองเนาะ เห็นเพิ่นเว้าบ่ม่วน เว้าลามก เว้าความต่ำของเจ้าของลามกก็เลยเนาะ <laughs> เจ้าของเป็นผู้สำคัญมั่นหมายมันเองว่าลามก นั่นแหละ ถ้าสิมาก็ฟ้าวมาซะ มันมีหมู่อยู่สองอยู่เดี๋ยวนี้ นั่นแหละ ทีนี้พวก ถ้าเฮาตั้งใจมาแล้วนะ ภิกษุนักบวชทั้งหลาย ผู้ที่มาบำเพ็ญเนกขัมมะ เนกขัมมะก็คือทำความสงัดจากสิ่งที่เคยยินดีพอใจในกาม จึงเรียกว่าผู้ข่มจิตให้ห่างจากกาม ปราศจากกาม ภิกษุนักบวชทั้งหลาย <coughs> และเฮาตัดความยินดีความพอใจ เฮาตัดออกมาแล้ว จากความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นทางโลก แล้วเฮาสิมาสร้างพันธะอันใหม่ขึ้นเฮ็ดหยัง รู้จักบ่ล่ะคำว่าพันธะ หรือสัมพันธ์อันใหม่ ไปฝากความหวังไว้กับผู้อื่นอย่างหนึ่ง หรือว่าทำความสำคัญมั่นหมาย และอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีอารมณ์ความพอใจและบ่พอใจเกิดขึ้นกับเพื่อนสหธรรมิกเดียวกัน บางทีมีความพอใจมั่ง บ่พอใจมั่งเด้ นั่นแหละเอิ้นว่าสร้างพันธะ สร้างสัมพันธ์ขึ้นมาอีก ทางโลกตัดออกมาแล้วจากทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ความอยากได้อยากดี มีอยากเป็นตัดออกมาแล้วเด้ บัดนี้เหลือทางอารมณ์เด้บัดนี้ นี่แหละจั่งบอกว่าให้เฮามาข่มอารมณ์ อารมณ์ที่มันเคยชิน ความพอใจกับบ่พอใจนี่เอง พอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วก็คิดนึก แล้วก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจหรือพอใจนำหมู่พวก จึงว่า ถ้าเฮา ตัดทรัพย์สมบัติทางนอกออกมาได้แล้ว บัดนี้ อย่ามาสร้างอารมณ์ใหม่ อย่ามาสร้างความรู้สึกใหม่ จั่งว่าให้เฮานั่นหาเครื่องอยู่ เครื่องอยู่ของเฮากะคือให้อยู่กับตัวเอง วิธีการอยู่กับตัวเองกะกาย กับเวทนา กับจิต แล้วก็ลงสู่ธรรมนะ ถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจบ่ได้ คือเฮา หลักสูตรของพวกเฮา หรือว่าวิธีฝึกของพวกเฮาเอง วิธีหรือหลักสูตร ตามธรรมดาแล้วมันบ่ได้ตายโตดอก เพียงแต่ว่าเฮากำหนดขึ้นมาให้เป็นเครื่องอยู่ของตัวเอง คือการจับจุดอุณาโลม หรือทรงฌาน เจริญฌาน เจริญสติปัฏฐานสี่ อาศัยลมหายใจตัวเองเป็นที่ตั้ง อาศัยลมหายใจนี่แหละเอิ้นว่าอยู่กับตัวเอง กายในกายคือลมหายใจนี่คือกายอันหนึ่ง เมื่อเฮาอยู่ในกายในกายตัวนี้ ลมหายใจ ถ้าโดยการอยู่ในลมหายใจได้แล้ว เป็นผู้มีประคองสติจิต ระลึกนึกถึงลมเข้าลมออก อาการปีติก็เกิดขึ้น อาการปีติก็เกิดขึ้น ปัสสัทธิก็เกิดขึ้น ปัสสัทธิเกิดขึ้นแล้ว ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีสมาธิจิตตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ส่ำนั้นก็ได้ละ คำว่าอุเบกขา อุเบกขา หรือเอิ้นว่าให้อยู่กับตัวเอง ก็ในเมื่อบ่อาจสามารถประคองในลมหายใจบ่ได้ บัดนี้ก็เลื่อนให้ไปอยู่กับตัวเองโดยความรู้สึก เรียกว่าเวทนา นะ ตอนนี้ขณะนี้บ่อาจสามารถอยู่กับลมหายใจได้ มันยังมีความรู้สึกอึดอัดหงุดหงิด เกิดความรู้สึกนี่แหละเอิ้นว่าเวทนา พอใจกับบ่พอใจ น้อมคิดนึกเข้าไปหาสาเหตุอันใดเฮ็ดให้เกิดเวทนา คือพอใจกับบ่พอใจ สาเหตุใด เนี่ย เจาะมันลงไปเลย คิดนึกมันลงไปเลย เฮาไปมีความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นกับบุคคล สัตว์ สิ่งของอันใด ดินฟ้าอากาศ ความรู้สึกร้อนหนาวอันใด เนี่ย ก็เลยว่า ถ้าอยู่ในกายในกายบ่ได้ ก็อยู่ในเวทนา และในเวทนาอีก จึงเรียกว่าเวทนาในเวทนา ส่วนตัวคำว่าสติหรือจิตในจิต อันตัวนี้แหละ อันตัวเป็นตัวแยกแยะของมันเอง จึงเรียกว่าสติกำกับจิต เรียกว่าจิตในจิต คิดนึกลึกลงไป มันเป็นหยัง มันคือมีความรู้สึกบ่พอใจกับคนนั้น คนนี้ ผู้นั้น ผู้นี้ คิดลึกลงไป มันไปยึดอีหยังเนี่ย จึงบอกว่าแต่ละคนนั่น แต่ตัดชีวิตทางโลกออกมาแล้ว ก็ให้มาอยู่กับตัวเอง เมื่ออยู่กับตัวเองโดยกายในกายคือลมหายใจบ่ได้ บ่อาจสามารถเข้าถึงปฐมฌานได้ ก็ให้มาเบิ่งในเวทนา เวทนาในเวทนา ก็คือความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจของไผน่ะ ของแต่ละคนนั่นแหละ บ่พอใจกับไผ บุคคลใด สัตว์ใด บัดนี้ก็เบิ่งในจิตนี่แหละ จึงบอกว่ารากลึกมันเข้าไปคือตัวจิตบัดนี้ แต่อยู่ในจิต จิตสิคู่กับธรรมเองดอกบัดนี้ กายเวทนาจิตธรรมก็ตีคู่กันเอง คำว่าธรรมนี่คือธรรมชาติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ก็ดับเป็นธรรมดา ธรรมชาติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าเฮาบ่ยอมละ บ่ยอมปล่อย บ่ยอมเข้าใจธรรมชาติ คือความยึดมั่นถือมั่น โดยสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เหตุทั้งหลาย ปัจจัยทั้งหลายย่อมอาศัยเนื่องๆ ซึ่งกันและกัน ให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด อ๋อ อันนี้เองที่สัตว์ทั้งหลายเกิด คือความเข้าไปยึดเอาในอารมณ์ เนี่ย ตัวนี้ นี่ก็รากลึกมันเข้าไปเห็น บัดนี้ก็เห็นว่าเหตุปัจจัยทั้งหลายเฮ็ดให้สัตว์บ่เกิด คือเจ้าของเองล่ะสัตว์ก็เลย เฮ็ดให้เจ้าของเองบ่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น มีอารมณ์พันพัวเกี่ยวพันเกี่ยวของนั่นนั่นนี่นี่ ก็ให้มันไหลเข้าไปสู่รากลึก รากลึกมันคือราคะ ราคะนั่นแหละ คำว่าวิปัสสนา แปลว่าพยายามทำความให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงโดยธรรมชาติเด้ โดยธรรมชาติของเฮามันพามาติดตัวใดนี่ ราคะ ราคะในความยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคลสัตว์สิ่งของ ในรส รสชาติอาหาร อยู่ซื่อรสชาติหยังก็แล้วแต่ รูป รส กลิ่น เสียง เนี่ย เสียงนี่ หลายอย่างในเสียง เสียงนินทา เสียงสรรเสริญ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสกระทบทางกาย นะ นี่แหละ จั่งว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ดับเป็นธรรมดา เฮาสิเข้าไปยึดมันอีหยัง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นของที่ไหลสู่ความแตกดับ บ่มีสิ่งใดมีอยู่จริงในโลก ก็ว่าไป นี่แหละคือว่าเข้าไปสู่รากลึกของมัน จึงบอกว่าแต่ละคนหาเครื่องอยู่ของตัวเอง ก็คืออยู่ในกาย อยู่ในเวทนา อยู่ในจิต แล้วก็อยู่ในธรรม ธรรมคือความจริงของโลก ความจริงของเบิดทุกอย่างทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งนั่นแหละ ความจริงของสัตว์ทั้งหลายเกิดแล้วก็ตายเท่านั้นแหละ ความจริงของความคิดทั้งหลาย แต่เฮามีแต่คิดเอากับคิดเอา คิดอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นแล้วก็ดิ้นรนแสวงหา ตายจากร่างนี้แล้วก็ไปเข้าสู่ร่างใหม่ ภพใหม่ ภูมิใหม่ ไปไหลไปเรื่อยๆ บ่จบ ทีนี้วิธีหยุดความคิดมันนั่นแหละ จึงบอกว่าถ้าเฮาอยู่ในกายบ่ได้ เรียกว่ากายในกาย ในลมหายใจ บ่อาจสามารถสงบนิ่งได้เป็นอารมณ์เดียวนะ อยู่ในเวทนา เบิ่งความรู้สึกเจ้าของ รากลึกในความรู้สึก บ่พอใจก็พอใจกับสิ่งใด เมื่อตัวนี้มันบ่เข้าใจอีก ก็มาสังเกตความคิดเจ้าของ นั่นแหละ กายมันจึงเป็นของง่ายๆ หนึ่งดอก แต่ว่าเวทนาจิตธรรมนี่นา มันสิแยก เลยมารวมว่ากายกับใจ หรือรูปกับนามนั่นเอง ก็คือธรรมทั้งเบิดนั่นแหละ คำว่าธรรมนี่ก็คำว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นี่คำว่าธรรม ความเกิดของหมู่สัตว์ ความเกิดของอารมณ์ ความเกิดแห่งทุกข์ของเฮา เกิดจากสิ่งใด เฮาเข้าไปยึดติดสิ่งใด ความสิบ่เกิดของเฮา เฮาสิไปดับสิ่งใด เฮาสิพยายามละสิ่งใด นั่นแหละจั่งว่าให้อยู่โดยธรรมพร้อม นี่คือเครื่องอยู่กายเวทนาจิตธรรม ก็คือสติปัฏฐานสี่ ผู้ใดอยู่ในแค่สติปัฏฐานสี่อันนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เดินทางเข้าสู่โพชฌงค์ ว่าองค์แห่งความรู้ธรรมเห็นธรรม ตรัสรู้ธรรมนั่นเอง เฮาเฮ็ดอยู่แค่นี้แหละ บ่ต้องไปอยู่กับสิ่งอื่นดอก ภิกษุนักบวชทั้งหลายก็ดี หรือผู้มาบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ว่าเจ้าของมาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรม เป็นชื่อมัน มาเบิ่งความรู้สึกเจ้าของ แม้นเฮาสิบ่ทันได้อาจสามารถตัดขาดโดยครอบครัวได้ ก็ขอให้ใช้เวลานี้ เวลาที่อยู่ในขณะนี้ ปัจจุบันนี้ ทำให้ถึงที่สุดของมันเอง ทำให้ถึงที่สุด มาอยู่ 5 มื้อ มาอยู่ 7 มื้อ จั่งซี้ก็ทำให้ถึงที่สุด จักว่าล่ะ ให้อยู่ในกาย อยู่ในเวทนา อยู่ในจิต อยู่ในธรรม ให้อยู่จั่งซี้ นั่นแหละ แต่ว่าให้ทำให้ดีที่สุด ในขณะที่ตัวเองมาอยู่ แม้วันหนึ่งและคืนหนึ่งก็ซ่าง บุคคลบำเพ็ญความดี บุคคลอยู่ในกาย กายในกาย ในเวทนา ในเวทนา ในจิต ในธรรมตัวนี้ แม้เพียงวันหนึ่งคืนหนึ่ง เป็นชีวิตที่มีคุณค่า ยิ่งกว่าคนที่มีอายุถึง 100 ปี แต่ว่าบ่รู้จักตัวเอง เข้าใจบ่ล่ะ นี่แหละ อยู่ในธรรมความดีนี่ <coughs> แต่ว่าให้ทุกคนเห็น ถ้าอยู่ในลมหายใจได้แล้ว กายเวทนา เป็นผู้มีสติรู้อยู่ หายใจเข้า หายใจออก อาการปีติเกิด ปัสสัทธิก็เกิด สมาธิก็เกิด จิตก็ตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว มันก็สิเห็นรากลึกเข้าไปอีก เห็นเวทนาในเวทนา ในความยึดมั่นถือมั่น ในความรู้สึก คนเฮานี่ปรารถนาความสุขอย่างเดียว ความทุกข์บ่ปรารถนา แม้นความทุกข์บ่ปรารถนาก็ซ่าง ถ้าเฮาดิ้นรนในความสุข ในความยินดี ในความพอใจ ในความได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ให้มันถูกต้องตามอารมณ์เจ้าของ ความทุกข์บ่ปรารถนาก็ซ่าง มันก็อยู่ในกันนั่น ไปหั่นเด้ จิตเป็นผู้แยก ผู้แยกเอง จิตนั่นแหละเป็นผู้รู้ก็เลย ผู้รู้ก็คือผู้นั่นแหละ ผู้จิตนั่นแหละ แยกแยะผิด แยกแยะถูก เมื่อแยกแยะพิจารณาลงไปแล้ว มันก็สิเห็นดอก เห็นหยัง อนิจจสัญญา เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอน จักสิ่งจักอย่าง อนิจจสัญญาเกิดขึ้น ถ้าเห็นในตนแล้วก็ว่า ตะกี้กูก็เป็นเด็กน้อย บัดนี้ก็แก่เฒ่าชรามาเรื่อย ความเจ็บไข้ ความปวด ความป่วย ความหลายๆ อย่างที่ร่วงโรยเข้าสู่ความแตกดับตาย เนี่ย บุคคลอื่นก็เช่นกันเด้บัดนี้ เฮาเคยเห็นคนตายมาหลายแล้ว เขาก็ยังตาย กูก็ต้องตายเนี่ย ก็ไหลไปหั่นตั๊ว นั่นจึงเรียกว่าบ่เที่ยงแท้แน่นอน เข้าสู่อนัตตสัญญา แล้วเห็นความดับไป สลายไป เสื่อมไป สิ้นไป ตายไปนั่นเอง นั่นแหละ ถ้าเฮาบ่เข้าไปยึดแล้ว ทุกขสัญญามันสิเกิดมาได้จั่งใด บ่มีทุกข์ก็แล้วกันนา ทุกข์เกิดบ่ได้ ให้รู้เท่าทันมัน จึงบอกว่า ตราบใดที่เฮายังเดินทางอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนี่ อานาปานสติ กายเวทนาจิตธรรม ตราบนั้นเฮาก็บ่หลงทางกันแล้วกัน อยู่ในนี่แหละ อยู่ในลมเนี่ย อยู่ในลมหายใจเจ้าของเองนี่แหละ มันทั้งสิเห็นดอกความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย นั่นแหละ หาไปเรื่อย หาไปเรื่อย คิดไปเรื่อย คิดไปเรื่อย จักว่าคิดไปคิดมา มันทั้งเบิดคิดเองดอก จักว่า มันทั้งเบิดเอง มันทั้งหายเอง คิดหาวิธีนั่น มันสิจนตรอกจนมุมแล้วมันสิถอยของมันมาเองดอกนา แล้วมันสิเลิกคิดเองดอก เมื่อเลิกคิดแล้วมันก็อยู่แค่กับลมหายใจนั่นแหละ เมื่ออยู่กับลมหายใจอันปราศจากความคิดมีนะ เป็นไปได้ทั้งหมดแหละ ฝึกซะก่อน เดี๋ยวสิรู้ดอก อันใดอันหนึ่งเกิดขึ้น สัมผัสกระทบเฮาปั๊บ มันสิบ่นำเข้ามาคิดต่อ จักว่าล่ะ นั่นแหละเอิ้นว่าดับ ดับในขณะปัจจุบันนั่นแหละ จั่งว่าแต่ละคน ถ้าตั้งใจมาแล้ว มาบำเพ็ญเนกขัมมะ คือการข่มจิตออกจากกาม ความยินดีพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อันเกิดก่อความรู้สึก ความรู้สึกนั่นแหละภพ กามภพ รูปภพ อรูปภพ คือความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจนี่แหละ เห็นบ่ เป็นจั่งซั้น <coughs> ไปทางต่ำเบิดล่ะ ส่วนมาก จึงบอกว่าให้มาเบิ่งบัดนี้ ที่นี่ให้เฮามาอยู่ในระหว่างกลางๆ ได้ ทุกคนที่เข้าสู่อันคำว่าปฐมฌาน เป็นผู้มีสติรู้อยู่ หายใจเข้า หายใจออก อาการปีติเกิด ปัสสัทธิเกิด สมาธิจิตตั้งมั่น เกิดขึ้นชื่อว่าอุเบกขา อุเบกขาตัวนี้มันยังเป็นอุเบกขาอันเป็นความรู้สึกอยู่ เป็นเวทนา ความรู้สึกตัวนี้สิเป็นความรู้สึกไว้ถ้าแยกแยะความผิดความถูก ความพอใจบ่พอใจ นั่นตัวลึกลากเข้าไปเด้ ลากลึกเข้าไปอีกเด้ มันธรรมดาเด้ นั่นแหละ แม้นเฮาตายในความเป็นอุเบกขา อย่างน้อยๆ เฮาก็ไปเป็นพรหม เฮาบ่อ่านใส่เลยเด้ ส่ำเทวดาหกชั้น ภูมิเทวดา รุกขเทวดา เฮาก็บ่ได้หัวซา ตั้งแต่จาตุมฮอดปรนิม เฮาก็บ่ได้สนใจละ จักปะล่ะ พุ้น แต่ว่าธรรมดาแล้วก็คือรู้เท่าทัน เฮาบ่ไปวางไว้หม่องใดดอก โดยความลึกของเฮาอะ สิบ่กลับมาเกิดอีก แล้วคือนิพพานเอง แต่ขอให้มันนิพพานได้ชั่วขณะมั่ง จักบ่ล่ะ มันสิค่อยๆ ต่อไปตลอดกาลยาวนานดอก เฮาบ่ทันได้เว้าดอกเรื่องอรหันต์ <laughs> เว้าเรื่องนิพพานซะก่อน ซึ่งทุกคนมีความหมายและเข้าใจว่า เป็นของอยู่ไกล เป็นของเฮ็ดยาก เป็นของบ่ได้ เป็นของบ่ถึง นิพพานชั่วขณะหนึ่ง ทุกคนที่หยุดคิดได้แม้ชั่วขณะหนึ่ง นั่นแหละเอิ้นว่านิพพานชั่วขณะ นิพพิทะ นิพพิทังนั่นนะ ในชั่วขณะหนึ่งที่ปราศจากความคิด จักบ่ล่ะ นั่นแหละ นิพพานเป็นจั่งซั้น บ่แม่นตายแล้วจั่งไป บ่แม่นต้องเป็นอรหันต์แล้วจั่งเป็นนั่นดอก อันนั้นผู้ตัดผู้วางมือจากทุกอย่างแล้ว อันนั้น แล้วเฮาจึงว่าให้ทุกคนนั่นน่ะ รู้ในตนเอง มันจั่งสิเห็นดอก มันสิชั่วขณะแบบใด ช่วงที่อธิบายหยังบ่ได้นั่นแหละ เป็นเอิ้นว่าชั่วขณะ มันบ่มีแนวเปรียบ มันบ่มีแนวเทียบ มันอธิบายบ่ได้ ว่ามันอยู่ในทุกๆคนนี่เอง มันบ่ได้อยู่หม่องอื่นเด้ อยู่ในเฮานั่นแหละ อยู่ในขณะตอนที่เฮาบ่มีความคิด อสังขตะ ชั่วขณะหนึ่ง เป็นผู้ไม่มีความคิด รู้จักบ่ล่ะ บ่แม่นคนทางโลกเด้ คำว่าอันพวกเบิดปัญญา พวกบ่มีความคิดทางโลกนั่นน่ะ หมายถึงว่าร่างกายสมบูรณ์ดี แข้งขามือตีนมีอยู่ แต่ว่าเสือกบ่มีอยู่ไม่มีกิน อันนั้นมันบ่มีความคิด รู้จักบ่ มันขี้คร้าน เขาเลยเอิ้นพวกบ่มีความคิด มันคนละอย่างกันเด้กับเฮา พวกจั่งซี้หังมันเด้ ขยันทางโลกก็ขยันโดยธรรมคือกันเด้ เป็นจั่งซี้ล่ะ และเอาพอ